ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะนะคะทุกคนค่ะ ขอเปิดเสียง โอเคทุกคนได้ยินกันไหมยัง วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำนีออนกันค่ะ นีออนคืออะไร นีออนคือการเรืองแสง เวลาทุกคนเป็นในที่มืดทุกคนจะได้มองเห็น ก่อนอื่นให้มาที่ Dress Up กระโปรงที่สามารถเรืองแสงได้เดี๋ยวเราจะบอกนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นกระโปรงแพงๆเนาะ อันนี้นะคะสามารถเรืองแสงได้นะคะ ถูกด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะทุกคน อันต่อไปก็จะแพงๆมากเลย แล้วก็อันนี้ ทุกคน มีอันหนึ่งมีอันหนึ่งเอาเลยแล้วก็คืออันนี้นั่นเองนะคะสามอันนี้นะคะสามารถไม่ใช่ดิซีอันนี้สามารถเรืองแสงได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนทำกันเลยก่อนอื่นให้ทุกคนมาที่ Dress Up นะคะ ขออนุญาตถอดกระโปรงออกก่อนเนาะ แล้วก็ใส่ใหม่นะคะ จากนั้นกดไปที่หกร้อยสีนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นสีที่มันมีขอบสีแดงๆไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะคะเพื่อน ประมาณตรงนี้ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมที่มีขอบสีแดงๆอะทุกคนกดไป นี่ แล้วถ้าจะเปลี่ยนสีนะง่ายๆนะคะ ให้กดมาที่อันตรงกลาง ที่เป็นสีแบบย้อมเองนะคะ แล้วก็เลื่อนไปที่สีที่การสมมุติเราต้องการสีชมพูเราก็เลื่อนไปจนกว่าจะถึงสีชมพูนะคะ มันก็จะเรืองแสงสีชมพูแบบนี้นะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้แค่บางอันนะคะ อย่างเช่นโบที่ติดอยู่ข้างหลังก็สามารถใช้ได้นะคะ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าอันไหนใช้ได้หรือเปล่า อันไหนใช้ได้บ้างพวก accessory นะคะ แต่กระโปรงพอรู้อยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะไปเทกันเลยนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะต้องใช้ประมาณแบบเลเวลเจ็ดสิบเก้าขึ้นไป อ้าว มีอะไรอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนทุกคนเอา ยู เอฟ โอ ได้ เอา ยู เอฟ โอ ด้วยนะคะ ยู เอฟ โอ ค่ะ ซึ่งทุกคนอยากเอาไป ซึ่งทุกคนสามารถเอาได้ฟรีๆนะคะ รหัสก็จำกันได้ง่ายๆค่ะ แถม แถมสามารถเปิดให้เพื่อนได้ด้วยนะคะ ชวนเพื่อน คุณ ถ้าใครดูวิดีโอนี้อยู่ แนะนำให้ไปชวนเพื่อนมาหากันนะคะ สำหรับใครที่ไม่มี ไปชวนเพื่อนมาหา เห็นไหมกระโปรงของเราเรืองแสงในที่มืด ทำให้เราสามารถมองเห็นกระโปรงเราได้นะคะ ปกติถ้าเกิดเราไม่มีอะไรเรืองแสงเลย มันก็จะไม่สามารถไอ้นั่นได้นะคะ โค้ดนั่นก็คือ A R E A ห้าสิบเอ็ด นะคะ เสร็จแล้วกด นะคะถ้าเกิดมันขึ้นแบบแบบนี้นะคะ แล้วประตูเปิดพวก เลเซอร์ก็ผ่านมันไปได้ง่าย ๆ เลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ มันจะมีกล่องอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งเราเก็บไปแล้วนะคะ เราก็จะไม่เห็นนะคะ ถามว่าเก็บไปแล้วเหรอ ก็นี่เก็บไปแล้วอะค่ะ นี่เลยทุกคน ทุกคนเห็นไหมที่เป็นรูปมนุษย์ต่างดาวอะไปไหนแล้วอะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เกมบั๊ก <laughs> นี่ค่ะที่เป็นรูปมนุษย์ต่างดาวใส่แว่นนะคะ นั่นแหละ นะคะ ซึ่งเดี๋ยว